พบกับโค้ชลูกไก่ตอบปัญหาคนเครือข่ายนะคะ ก็เจอคำถามท่านอาจจะเจอนะคะ คนที่ท่านไปเชิญเขามาร่วมธุรกิจแล้วเขาบอกว่า เขาไม่มีความสามารถที่จะเข้าร่วมได้หรอก คนส่วนใหญ่แล้วนะคะ การเข้าร่วมธุรกิจเครือข่าย เราก็ใช้เงินนะคะ แค่หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หรือว่าหลักแสนต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ในการเข้าร่วมธุรกิจเครือข่าย เว้นเสียแต่ว่าพวกเขายังอยากจะใช้ชีวิตที่เหลือทำงานให้กับคนอื่น เขาจึงไม่มีความสามารถมากพอที่จะเข้าร่วมธุรกิจเครือข่ายกับท่านได้ ในที่นี้โค้ชลูกไก่ให้ความหมายไว้ไว้ว่าคำว่าเงินไหลมาเทมา ความหมายก็คือ มีเวลาใช้เงินที่มีมากเกินกว่าที่ท่านจะสามารถใช้มันหมด มันเป็นความจริงที่ว่าท่านจะไม่มีวันเจอคำว่าเงินไหลมาเทมา ในขณะที่ท่านยังยังทำงานให้กับคนอื่น ท่านจะไม่มี วันเจอนะคะคำว่าเงินไหลมาเทมานะคะ ก็นะคะก็เป็นคำตอบของคนที่บอกว่าไม่มีเงินไม่มีความสามารถที่จะเข้าร่วมธุรกิจกับท่านนะคะ ก็ส่งคลิปนี้ให้เขาฟังดูนะคะว่าการที่เขาบอกว่าเขาไม่มีเงินไม่มีความสามารถที่จะเข้าร่วมธุรกิจกับท่านได้ ส่งคลิปของโค้ชลูกไก่นะคะ เป็นคำตอบให้กับ ผู้มุ่งหวังของท่านนะคะ เห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด save โพสเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะหาไม่เจอนะคะ save เอาไว้เพื่อที่จะส่งให้กับผู้มุ่งหวังของเรา พบกันคลิปหน้านะคะโค้ชลูกไก่ตอบปัญหาคนเครือข่าย